ทุกๆอย่างทุกๆอาชีพครับมันมีต้นทุนของมัน มันมีค่าวิชาของมัน และมันมีคุณค่าของมัน คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมไม่จำเป็นต้องมา แลงให้ อธิบายทุกคนเข้าใจแต่ว่ามันมีคนบางส่วนครับ ที่ยังไม่เข้าใจว่าทุกๆวิชา ล้วนมีต้นทุนและคุณค่าของมันนะครับอาทิเช่นผมยกตัวอย่างว่า บางคนนะใช่ครับว่าบางคนอันนี้อาจจะจริงจังนิดนะคลิปนี้อาจจะจริงจังนิด คือเห็นบางคนครับ ไม่ให้คุณค่ากับสิ่งที่เพื่อนเป็นสิ่งที่เพื่อนทำ ผมยกตัวอย่างว่าบางที่ครับเมื่อเราไปซ่อมรถสักคันหนึ่งนี่ บางทีเราอะไรกันจากอู้แล้ว ไม่พบ แต่พอไปถึงร้านหยิบเจมาตัวเดียวบิดนอตัวเดียวรถสตาร์ทติด ซึ่งไอ้คนประเภทตีไม่เข้าใจมันมักจะพูดว่าไอ้ยะตำว่าจอกแจ๊กจอกแจ๊ก เอาใจแล้ว รอยร่องรอยเอาใจแล้ว3 4 รอย5 รอยคือไอ้จริงๆแล้วครับอันนี้ครับ ไอ้ว่างเก้าอี้ได้มา ตั้มเกแก๊กเดียวรู้เรื่องครับ อย่าลืมนะครับว่าเขามี ต้นทุนของเขาคือการเรียน การเรียนของเขาเขาใช้เวลากี่ปีประสบการณ์กี่ปีว่างที่อีวิเคราะห์ สถานการณ์นั้นๆหรือว่าเหตุการณ์นั้น ได้คาดไปในไม่กี่นาที ซึ่งเช่นกันครับ ผมยกตัวอย่างมาถึงศิลปิน นะครับหลายคนมักจะพูดว่ามันเล่น จ้องจ้ำชั่วโมงเอาจะแล้วจ้องหมื่นจ้ามหมื่นสี่หมื่นคือจริงๆกับ การเล่นหนึ่งเพลงเพลงหนึ่งเพลงนะครับสำหรับนักดนตรี เขาใช้เวลากี่วันนะครับว่างเขาอีแกเพลงเพลงนี้ได้ หนึ่งคือเขาใช้เวลากี่วัน สองคือเขาเรียนรู้ กับสิ่งนี้อยู่กี่ปี ว่างที่เขาเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด อันนี้คือสิ่งสำคัญครับแต่บางคนไม่เข้าใจ พอทุกๆอย่างมีต้นทุนกับยกตัวอย่างผมเอาผมเป็นนายนั่งลุงนี่นายไอ้ได้จัดเลย มีคำพูดหนึ่งคำ ผมเพิ่งได้ยินมาล่าสุดเลยครับ ตอนผมลงจากโรงหนังตามนายนั่งรับตาเดยคืนนี้ ว่านี่ครับอยู่ที่ร่องรามเหมือนตรงนี้ครับอ่ะเล่นเต้ชั่วโมงเอาได้เลยร่องรามเหมือน อันเนี้ยที่มันได้จ้างรถตู้เนี่ย คือคนประเภทนี้ครับ คือเขาไม่รู้ว่าว่าง เราเรียนรู้ หยิบไอ้นู่นหยิบไอ้นี่หยิบไอ้นั่นใช้เวลาฝึกอยู่กี่ปีผมเริ่มตอนเล่นนั่งลุงมาตั้งแต่อายุ5 ขวบ เขาใช้เวลาฝึกอยู่กี่ปีว่างอีมาเล่ง4 ชั่วโมงให้คนอื่นยอมรับได้ว่างเขาอีกก้าวขึ้นมาณจุดนี้ที่เป็นที่ยอมรับของคน มันใช้เวลามันมีต้นทุนซึ่งเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งนี้ครับที่อยากอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจ ได้ฟังว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนของมันจริงๆแล้วพี่น้องหลายคนผมเชื่อว่าเข้าใจและก็รู้ดีนะครับคนส่วนใหญ่แต่นี่ผมแรงถึงคนส่วนน้อยนะครับนะอยากจะฝากไว้ให้คนที่ไม่รู้คุณค่าคนฟังกันว่า ทุกๆอย่างมันมีค่าของมันครับ เรื่องดีนะวันนี้ จับเก่งเด็กนี่